ฮาย สวัสดีจ้า นี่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 อันนี้คือวิกนะ ทุกคนคุ้นกันไหมเอ่ยว่าตัวละครไหนใส่วิกขาวนะ อันนี้คือที่ใส่สำหรับวิกนะ ในฐานะคอสเพลย์มันก็ต้องมีอยู่แล้วแหละ ทุกคนสามารถซื้อได้ในแอปส้มนะจ๊ะ ใน Shopee นะจ๊ะ อ่า อันนี้คือสเปรย์สำหรับไม่ให้วิกผมพันนะ เอ้ย มัน มันแก้สำหรับวิก วิกพันกัน อันนี้คือหวีนะ ทุกคนจะใช้หวีแบบไหนก็ได้ แต่เวลาหวีวิกอะค่อยๆหวีนะ ตามไปดูวิธีการ การทำความสะอาดวิกมา นี่สเปรย์ตาจะฉีดไปนะ เพื่อไม่ให้ เพื่อ เพื่อแก้เส้นใยวิกมันพันกัน อ่ะ เสร็จฉีดปุ๊บก็หวี ค่อยๆหวีนะพวกเรา ค่อยๆหวีนะ ถ้าหวีแรง หวีแบบหวีผมแบบเรา โอ้โห หลุด หลุดแน่นอนค่ะ ค่อยๆหวีนะพวกเรา อ่ะ หวี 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 อ่า ต่อไปก็จะใช้ไดร์นี่ เขาใช้ได้จริงๆนะ แต่วิธีเทคนิคอย่างหนึ่งคือฉีกสเปรย์แล้วก็ใช้ไดร์รีดไปเดี๋ยวรีดให้มันร้อนๆเลย มันจะมีเสียงเหมือนเดือดเดือดใช่ไหม เออ แต่จริงๆแล้ววิกตาที่ได้มาเนี่ย มัน มันไม่ได้เป็นรูปทรงอย่างนี้อยู่แล้วนะ ตามไปตัดมาแล้วก็ทำให้มันฟูๆขึ้น มันมีหลายเทคนิคนะ มันสามารถดูใน TikTok ได้นะ นี่ก็จะได้ประมาณนี้ เออ ก็สวยดีนะ ต่อไปก็มาแต่งวิกซะหน่อย ก็คือติดกิฟต์ นี่คือกิฟต์นะ น่ารัก รู้สึกว่าวิกมันดูโล่งไปหน่อยเนาะ อืม มีอะไรของกุจุกกุจิกน่ารักหนึ่งนะก็ดีนิดนึงเนาะ ว่าแต่จะเสียงเล็กทำไมเนี่ย <laughs> เนี่ยกิฟเป็นกิฟลูกกวางนะน่ารัก เอาติดตรงนี้นะ อ่ะชึบ จึ๊บ เอ้ย น่ารักจัง อืม แบ๊วแบ๊ว <laughs> ต่อไปก็ติดอีกข้างนึง อีกอันนึงเป็นตาเรื่องลูกอะไรไปวะ ลืมไปแล้วอ่ะ <laughs> น่าจะเป็นซานต้าหรือเปล่า เออ น่าจะเป็นซานต้านะ อ๋อ ไม่ใช่ ไอ้ snowman อ่ะ ก็ได้ประมาณนี้ เหมือนหูอะไรอะไรไม่รู้ว่าน่ารักจัง นี่คือแว่นนะ แต่งตัวเป็นอะไรเอ่ย ใช่จ้ะ อาจารย์กโจจ้ะ ไม่ใช่จ้า ตาแต่งเป็นสองตัวนี้นะ mix กันนะ เดี๋ยวตอนนี้ตาจะแต่งแว่นสักหน่อยมันดูโล่งไปหน่อยเนาะ นี่ตาจะใช้ต่างหูนะ นี่ก็จะได้ประมาณนี้ ซานต้ากับถุงเท้า เอ๊ะ ตามองขึ้นไปทำไมวะ ตาลืมไปแล้วว่าตาพูดอะไรนะ อ่า นี่ ตาจะใช้ตรงนี้กิ๊บแกะหิมะ แต่จะเปลี่ยนไอ้ตรงลูกตุ้มให้เปลี่ยนสีหน่อย โอ้ย ทำไมสภาพมันเป็นอย่างนี้ล่ะ ตาทำแว่นไปตั้งหนึ่งชั่วโมง หนึ่งชั่วโมงเต็มๆเลย เพราะว่าอุปกรณ์แทบไม่ค่อยมี ที่จริงมี แต่ขี้เกียจออกไปข้างนอกเพราะยุงเยอะ นี่ก็ได้ประมาณนี้โคตรเท่เลยอะ ถึงจะเสียเวลาตั้งหนึ่งชั่วโมงก็ไม่เป็นไร ก็คือความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นจริงๆ ตาทำได้แล้ว ต่อไปตา ตาจะตกแต่งไอ้สักนิดนึงนะ ตาจะใช้ของที่มีนี่แหละ ทำเป็นเกล็ดหิมะประดิษฐ์เองเลย นี่ สู้ๆค่ะ นี่สภาพก็มือแดงแป๊ดเลยไม่รู้เห็นหรือเปล่ากันนะ เนี่ยช่วงแรกๆนะที่ตาทำอย่างนี้ก่อนนะ ตายังงงๆลืมไปว่า เออ ก็ต้องทำอย่างนี้ดิ เปลี่ยนแผนหน่อยนะ นี่ต้องทำอย่างนี้แทน ตาลืมไปเลย ตาก็คิดตั้งนานแล้วแต่ลืมไปซะไงเนี่ย โหมือแดงมากเลยเนี่ย เจ็บมาก ต้อง ตาก็ใช้มือกดลวดนี่แหละ อืม สู้ๆค่ะ ไป มือแดงอีกแล้ว โห สองเท่าเลยเนี่ย โอ้ย นี่ก็ได้ประมาณนี้ ก็ถือว่าประยุกต์ดีนะ ไอ้ที่ห่วงห่วงนั่นน่ะเป็นพวงพวงจากพวงกุญแจนะ มาประยุกต์อย่างนี้ ใช้ลวดร้อยๆอย่างนี้ นี่แจ่มเลย ที่ตาจะใช้แผ่นเฟรมมาเป็นแผ่นเฟรมสำหรับที่ใส่เส้นไหมพรมนั่นแหละนะ ตอนแรกจะทาตาจะเอาดอกไม้ติดอย่างนั้นนะ โอ้ย โคตรเหนื่อยสู้ๆค่ะ ทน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  ตาใช้ปืนกาว อ่าแปะ อ่าแปะ ตอนแรกทำไมไม่กลางวะ ว่ามันไม่เป็นไรทำไปแล้วอะ อ่ะ เดี๋ยวตาจะตัดไอ้ตรงกลางหน่อยนะ ให้มันดูเป็นเกล็ดหิมะที่สุด ก็ได้ประมาณนี้เหมือนไหมเนี่ย <laughs> ตอนแรกจะเอาดอกไม้ติดดีไหมนะสุดท้ายก็ต้องใช้เพชรนี่อย่างนี้ดีกว่า ตาไปดูรูปที่เขาทำไม่ใช่ทำแบบตานะ ตาก็หาไอเดียคิดเอาคิดเอาจนได้คำตอบก็คือทำอย่างนี้นี่แหละ อืมทำดีที่สุดแล้ว เป็นเป็นแบบเกล็ดหิมะสีสันสดใสไปเลย นี่ก็มีสีที่เข้าที่เห็นนี่แหละ <laughs> นี่ก็เลยประมาณนี้หูทำได้ไงวะเนี่ยโอ้โหถือว่าเต็มที่แล้วเนี่ยเนี่ยเห็นได้ชัดๆเลย อ่า ต่อไปก็ตาลจะใช้กิฟที่เหลือนี่แหละ อ่า เอาแปะแปะด้านหลังนะ ค่อยๆแปะนะ เวลาตาแปะตาจะแปะส่วนที่มันจับง่ายที่สุดนะ นี่แปะ อ่า นี่ตาใช้ของเหลือนะที่เป็นเส้นลวดนี่รัดรัดเนี่ยใช้เส้นสีเขียวนี่แจ่มเลยสีเขียวสะท้อนแสงไปเลยแปะตรงนี้ด้านหลังนะ ถือว่าได้ไอเดียดีมากเลยใช้ของที่มีเนี่ยใช้ของที่ทิ้งไปแล้วก็หานู่นหานี่หาไอเดียว่าจะอะไรมาติดตรงมุมตรงนั้นดีนะมันดูโล่งไปเลยใช้อันนี้แทนโอ้ตากระสีดีเนาะ ตาก็อยากถามตัวเองว่าทำไมหาทำจ้าทำไมต้องทำคันถึงขนาดนี้ ซึ่งตาก็ไม่รู้มันเป็นความชอบส่วนตัวมันเป็นความชอบแบบแบบมันไปเองอัตโนมัตินั่นแหละนะอืมก็ได้ประมาณนี้โหสวยมากเลยทำได้ไงเนี่ยอย่าขอคิดแป๊บนึงจะเติมอะไรอีกไหมนะเอาอะไรดีนะสุดท้ายไม่เอาดีกว่าขี้เกียจแล้วเหนื่อย <laughs> เนี่ยนี่คือด้านหลังนะนี่คือด้านหน้าเราติดบนหัวดูนะอะชื่อผูสวยมากเลยเด่นมาก <laughs> นี่คือกางเกงนะเดี๋ยวตาจะไปแต่งอีกทีนะในวันพรุ่งนี้นะแต่งนิดนึงอันนี้คือรองเท้านะตอนอย่างอย่าเอามารีวิวให้ดูว่ามันจะเอาไงดีเนาะนี่คือสภาพมือแดงมากเนี่ยแดงมากใช้มือใช้มือกดลวดนี่แหละกับใช้ครีมตัดลวดเป็นตัวดัดลวดให้เฮ้ยนี่เถือที่ถือแล้วอ้าวอ้าวอ้าวมือมันไปทางไหนเนี่ยอ้าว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 นี่นะไว้เจอกันใหม่นะจ๊ะอันนี้เอาอวดให้นิดนึงนะ <laughs> บ๊ายบายนะจ๊ะ